สวัสดีครับวันนี้เราสองคนนะครับอยากพาทุกคนมาดูคอนโดในราคาจับต้องง่าย
ครับ
งบไม่เกิน 2 ล้านบาทนะครับที่ยังสามารถใช้รถไฟฟ้าได้ไม่ยากนะครับ
ครับ
นั่นเลยเป็นเหตุผลที่เราสองคนมาอยู่กันที่สถานีนี้นะครับกับสถานีปลายทาง BTS สายสีเขียวสถานีคูคตรวมถึงจะพูดถึงสถานีแยกคปอ.ด้วยนะครับปัจจุบันนะฮะทำเลนี้เนี่ยก็มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมากๆเลยพี่ปั้น
ใช่ ครับ
แล้วก็ยังสามารถใช้งานรถไฟฟ้าได้ไม่ยากแบบที่บอกไปนะครับซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยเราสามารถนั่งตรงยาวๆเข้าไปยังหมอชิตอนุสาวรีย์อโศกสยามเอกมัยทองหล่อได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าสายที่วิ่งผ่านถนนพหลโยธินแล้วก็สุขุมวิทครับ
ครับผม โดยคอนโดที่เราหาข้อมูลมานะฮะสถานีคูคตแล้วก็สถานีแยกคปอเนี่ยก็คือเราจะหามาในระยะไม่เกินสัก3กิโลเมตรละกันนะครับเพราะว่า3กิโลเมตรเนี่ยอาจจะเป็นคอนโดที่มีเดินไปใช้งานได้หรืออาจจะนั่งรถมาสักต่อหนึ่งในการใช้งานนะฮะ
ครับ ครับ เรียกมอเตอร์ไซค์ไปง่ายๆหน่อย
เรียกมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับโดยจะมีทั้งหมดอยู่7โครงการด้วยกันครับซึ่งเรามาพูดถึงสถานีแรกก่อนเลยก็คือสถานีปลายทางคูคตที่เราอยู่ตรงนี้นั่นเองไฮไลท์ของสถานีปลายทางคูคตอ่ะคือเขาจะมีพื้นที่จอดรถปาร์
ครับ ครับ ครับ
จะมีพื้นที่จอดรถทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
อาคารจอดรถจอดมาให้เลย
มีอาคารจอดรถจรมีลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ซึ่ง2อันนี้ดีมากๆอาจจะมีค่าบริการนิดหน่อยแต่ว่ารถของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ได้ขับรถอ่ะทุกคนจะเห็นว่ารอบๆตัวสถานีเนี่ยเขาจะมีแท็กซี่กับพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมา
ครับ ครับ
standby เพียบเลยให้ใช้บริการได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาพูดถึงกลุ่มของคอนโดที่อยู่ใกล้กับสถานีคูคตก่อนเลยครับ
ครับ
เริ่มจากตรงนี้จะมีอยู่3โครงการด้วยกันฝั่งตรงข้ามนี้เลยครับ3โครงการเนี่ยอยู่ติดกันเลยเป็นของทาง Noble Development นะฮะ
ครับผม
แต่ว่า3โครงการเนี่ยเขาจะมีการแยกการจัดการกันแยกชื่อกันแยกของใครของมันนั่นเองแต่ไฮไลท์ของ3โครงการเนี่ยคือทาง Noble อ่ะมีการสร้าง Community Mall นี่กำลังก่อสร้างอยู่เลยนะเป็น
ครับผม
Community Mall ให้คนทั่วไปอ่ะกับลูกบ้านของ3โครงการเนี่ยสามารถมาใช้งานได้นะฮะก็สะดวกสบายเลยนะ
ครับผม
โดยรายละเอียด3โครงการนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันครับ
ไปดูกันก่อนเลยครับ มาเริ่มมาที่โครงการแรกนะครับกับ New Cross คูคต Station
ครับผม
โครงการนี้เป็นคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่นะฮะที่อยู่ห่างจากรถไฟฟ้า BTS สถานีคูคตประมาณ 120 เมตร
ใกล้นะ
เดินได้กำลังสบายๆเหงื่อแบบซึมๆยังไม่หยด
100 เมตรถือว่าใกล้แล้วล่ะปาร์ค
เป็นเม็ด ครับผมภายในโครงการนะครับเขาเป็นคอนโดสร้างเสร็จพร้อมอยู่อย่างที่บอกไป
ครับ
Low Rise นะครับ6อาคารแบ่งออกเป็น8ชั้น4อาคารแล้วก็7ชั้นอีก2อาคารนะครับรวมทั้งหมด
ครับผม
1,202 ยูนิตนะครับรวมร้านค้าด้วย24ยูนิตด้านล่าง
ร้านค้าเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าหลายๆร้านเปิดให้ใช้บริการและลูกบ้านลงมาใช้งานพวกแบบคลินิกร้านเสริมสวยอะไรต่างๆได้ด้วย
ใช่ ครับ สะดวกมากๆหรือว่าจะเดินไปใช้คอมมูตรงนี้ก็ไม่ไกลเกินไปนะครับ
ครับ
ภายในโครงการนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปที่ห้องไซส์เล็กหน่อยนะฮะอยู่ 1-2 คนกำลังดีแล้วที่สำคัญเขาขายพร้อมรูปแบบ full fur ด้วย ลากกระเป๋าเข้าพร้อมอยู่ได้เลยในราคาเริ่มต้น
ครับผม
1.49 ล้านบาทนะครับสำหรับห้องสตูดิโอไซส์ประมาณ 22 ตารางเมตรครับ
ถัดมาครับมาต่อที่โครงการที่ 2บ้างนะฮะชื่อคล้ายๆกันเลย
ครับ
New Core คูคต Station นะฮะก็ทำเลก็อยู่ติดๆกับโครงการแรกเนี่ยแหละแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม ครับ ครับผม
และที่สำคัญคือตำแหน่งก็อยู่ใกล้กับ Community Mall ด้วย
อ่าใช่
ที่ทาง Noble เป็นคนสร้างขึ้นมา
ใช้งานง่ายเลย
ไม่แน่ใจว่าจะชื่อคูคต Crossing หรือเปล่าเห็นมีติดป้ายชื่อคอมมูแล้วนะฮะก็เดี๋ยวอนาคตเปิดก็อาจจะมีความคึกคื้นเกิดขึ้นมากขึ้นนะฮะ
เรียบร้อยเลย ครับ
โดยตัวโครงการเนี่ยจะเป็นคอนโดมิเนียมรูปแบบ low rise นะฮะมีทั้งหมดอยู่ 6 อาคารด้วยกัน
อืม
จำนวนยูนิตรวมเนี่ยอยู่ที่ 1,206 ยูนิต ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าก็กระจายจำนวนยูนิตออกไปทั้ง 6 อาคารเนี่ยแหละ
ครับ
จะเห็นว่าพื้นที่ส่วนกลางของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่าง 6 อาคารที่เขาโอบล้อมเอาไว้
อืม
จะมีกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายนะปาร์คว่ายน้ำก็ได้ ฟิตเนสก็ได้มีสวนด้วยแล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆ
ครับ อืม
ที่เราทำกิจกรรมพวกทำงานหรือว่ารับรองแขกได้อยู่ในโครงการอีกเพียบเลย
เขาแบ่งเว้นเป็นหลายๆโซนเลย
ใช่แล้วครับ แล้วก็รูปแบบห้องของโครงการเนี่ยด้วยความที่เป็นโครงการที่2 เขาก็มี
ครับ
layout ห้องหลากหลายมากขึ้น พูดถึงตัวราคาเริ่มต้นก่อนเป็นรูปแบบสตูดิโอ
ครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.59 ล้านบาทครับแต่ว่าก็จะมีห้องไซส์ใหญ่ๆขึ้นมาอ่ะให้เลือกอีกเพียบเลยนะ
อืม
และโครงการเนี้ยมีห้องรูปแบบ layout พิเศษด้วย มีห้อง
ยังไงครับ
Garden Asset
อ่า
ที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยแล้วเราสามารถเปิดประตูจากระเบียงอ่ะเข้าสู่สวน
ทะลุไปสวนได้เลย
ได้เลยนะฮะ แล้วก็ยังมีห้อง duplex two bedroom ด้วย
อืม
เป็นห้องรูปแบบ 2 ชั้นอย่างจริงจังเลย
ครับ
สูง 5.4 เมตร เป็นห้อง duplex โครงการเดียวในย่านนี้เลยครับ
ถัดมาโครงการที่ 3 นะครับ อยู่ติดกับ New Core คูคตเลย Station เลยนะฮะก็คือ
ครับผม
New Cross คูคต Station นะครับโครงการนี้อยู่ติดกับทางขึ้นลงสถานีคูคตเลย
ใช่ ครับผม
เข้าออกได้สะดวกมากๆนะครับ มีการล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่มีการขายแล้วก็ปล่อยข้อมูลออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งถ้าใครที่สนใจเนี่ยก็จับตารอดูไว้เลย
พี่เดานะปาร์คก็จากตัว New Cross เริ่ม 1.49 New Core เริ่ม
ครับ อ่า
1.59 ที่ว่าทำเลตรงเนี้ยดีกว่านิดนึงอาจจะนะ
น่าจะ
อาจจะเริ่ม 1.69 ก็เป็นได้ก็ต้องรอดูติดตามในอนาคต
เป็นไปได้ครับ
ThinkofLiving จะมารีวิวแน่นอนฮะ
ใช่ครับ
ถัดมาครับเรามาดูโครงการที่ 4 กันบ้าง โครงการนี้มีชื่อว่าเพลินเพลินลำลูกกาคูคตนั่นเองนะฮะซึ่งตำแหน่งของโครงการเนี่ยเราย้าย location มานิดหนึ่งนะครับเขาตั้งอยู่ในซอยลำลูกกา
ครับ
12 นะฮะจริงๆเป็นสภาพแวดล้อมเรียกว่าชุมชนบ้านพักอาศัยเลยค่อนข้างจะเงียบสงบประมาณหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเราออกไปที่ถนนลำลูกกาปาร์คก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างโลตัสให้ใช้งานด้วยหรืออย่างการไปใช้รถไฟฟ้าระยะทางอยู่ที่ประมาณสัก
อืม ใช่ครับ ใช่
2 กิโลเมตรก็เป็นระยะที่อาจจะต้องต่อรถสักต่อหนึ่งแต่ทีเด็ดอยู่ที่ตัวโปรเจกต์ทุกคนคือโครงการเนี่ยเป็นคอนโด
อืม ครับ
low rise อาคารเดียวเท่านั้น
ครับ
จำนวนยูนิตน้อยมากๆ 77 ห้องครับผม
โอ้ได้ความเป็นส่วนตัวสูงเลย
ความเป็นส่วนตัวสูงมากๆ อีกทั้งได้ที่จอดรถเยอะมากๆนะฮะสามารถจอดรถได้
ครับ
70 70% ถึงเป็นจำนวนที่ว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวโครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าวันที่พวกเราเข้ามาเนี่ยห้องไซส์เริ่มต้นของโครงการเนี่ยเขาขายหมดแล้วถ้าจำไม่ผิดอ่ะจะขายอยู่ประมาณสัก
อืม ครับ อืม
900,000 กว่าบาทด้วย
ต่ำล้านด้วย
ต่ำล้านด้วยนะฮะแต่ว่าห้องที่มีเหลือขายณปัจจุบันนะฮะจะเป็นห้อง
ครับ
2 bedroom
อืม
ไซส์เนี่ยอยู่ที่ 42 ตารางเมตรราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
1.77 ล้านบาทนั่นเองครับ
โครงการที่5นะครับโครงการสุดท้ายที่อิงสถานีคูคตนะครับ
ครับผม
กับโครงการลามูคอนโดลำลูกกาคลอง2ทุกคน
ครับ
โครงการนี้ทีเด็ดเลยเขาคือ location
ครับ
อาจจะเป็น location ที่ไม่ได้อิงรถไฟฟ้าขนาดนั้นเพราะว่าห่างประมาณ2กิโล
ระยะ 2 กิโล
ต้องต่อรถหรือว่าต่อมอเตอร์ไซค์เข้าไปหน่อยแต่ที่เด็ดของเขาทุกคนฝั่งนี้นี่
ครับ เดินเข้าโลตัส
มองไปเจอเลย <laughs> นี่คือโลตัสลำลูกกาคลอง2นะครับสามารถถือถุงผ้า ไปช้อปปิ้งได้เลย
คือตรงเนี้ยทางสามแยกเนี่ยเป็นทางเข้าของโลตัสได้เลยนะฮะก็ถือถุงผ้าก็เดินเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยกับ
ครับ ใช่ แล้วก็ของกินข้างในก็เพียบนะครับ
ครับ
ด้านข้างตรงนี้ก็มีพวกร้านอาหารต่างๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ครับ
ส่วนตัวโครงการเนี่ยเขาเป็นคอนโด low rise 7 ชั้นนะครับที่มีเพียงแค่71
ครับ
ยูนิตเท่านั้น
โอ้ถือว่าน้อยสุดนะน้อยสุดเลยที่เจอเนี่ย
น้อยที่สุดในวันนี้เลยเมื่อกี้เพลินๆ77 อันนี้เหลือ71นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่จอดรถของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด35 คันตีไว้ประมาณ
ครับ
50% ก็ถือว่าโอเคนะสามารถจอดรถได้แล้วครับแล้วก็ที่สำคัญเขามีส่วนกลางให้ใช้งานด้วยจะมีส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะครับส่วนรูปแบบห้องพักอาศัยที่นี่เขาจะขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะฮะปัจจุบันสร้างเสร็จแล้วก็คือลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
50% ครับ
ห้องเขาเนี่ยจะมีหลายไซส์มากๆมีตั้งแต่29 32 37นะครับโดยราคาเริ่มต้นปัจจุบันจะอยู่ที่ 1.45 ล้านบาทครับ
มาต่อที่โครงการที่ 6 กันบ้างนะครับแต่ตอนนี้พวกเรา2คนย้ายมาอีกโซนแล้วก็คือโซนของรถไฟฟ้า
ครับ
แยกคปอนะฮะ
ที่อิงสถานีแยกคปอ
ใช่แต่ว่าจากที่เราหาข้อมูลมาตรงสถานีแยกคปออาจจะไม่ได้มีคอนโดที่อยู่ใกล้ในระยะเดินเท่าไหร่จะมีอยู่2โครงการนั้นแต่ว่าระยะเนี่ยอาจจะเป็นการขับรถออกมาสักนิดหนึ่งนะฮะมาเริ่มกันที่โครงการแรกของฝั่งแยกคปอก็คือโครงการนี้ฮะ
ครับ ครับผม อืม
การพหลโยธิน56นะครับ
ครับ
โครงการนี้ทำเลที่ตั้งของเขาอยู่ตามชื่อโครงการเลยก็คือในซอยพหลโยธิน56ตรงนี้เข้าไปประมาณสัก700เมตรหรือระยะห่างของรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
อืม ครับ
1.6 กิโลเมตรปาร์ค
ครับผม
แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาจะมีบริการรถรับส่งให้ด้วยนะถ้าโครงการเสร็จแล้ว
อืม ครับ
ก็สามารถใช้รถรับส่งของโครงการไปที่รถไฟฟ้า BTS ได้ครับ
สะดวกเลย
แล้วก็ตัวรูปแบบของโครงการนะฮะค่อนข้างน่าสนใจนะฮะเขาเป็นคอนโด
ครับ
low rise นะแต่มีหลายอาคารนะครับจะมีถึง7อาคารด้วยกัน
อืม
7อาคารเนี่ยจะเป็น7อาคารของพักอาศัยทั้งหมดฟังดูเหมือนจะค่อนข้างเยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะแต่ละอาคารเนี่ยมียูนิตเพียงแค่49ยูนิตเท่านั้น
ครับ อ๋อคือเขาซอยย่อยออกมา
ใช่เป็นแบบไม่ได้เยอะมากสูงมี 6ชั้นเท่ากับว่าทั้งโครงการเลยยูนิตรวมอยู่ที่343ยูนิต
ครับ ก็ไม่เยอะนะ
ก็ถือว่าไม่เยอะนะ
อืม
แล้วก็จะมีอาคารอีกอันนึงที่เป็นอาคารส่วนกลาง Facility
ครับ
แยกออกมาเฉพาะเลยอยู่ตรงทางเข้าด้านหน้าของโครงการนี้ที่สำคัญ
ใช่
โครงการเนี้ยเป็นหนึ่งในโครงการที่วันนี้ทั้งหมดเรามาดูเป็นโครงการ Pet Friendly ที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะฮะเป็นอันเดียวเลยนะฮะใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็ต้องมาดูที่นี่นะครับแล้วก็ตัวโครงการเนี่ยเขาปัจจุบันเนี่ยรูปแบบของการขายเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบ
เลี้ยงสัตว์ได้ ครับผม
fully furnished ด้วยคือแต่งครบพร้อมอยู่แต่ว่าโครงการจะสร้างเสร็จประมาณช่วงปี
ครับผม
2569 นะฮะ
ครับ
ห้องไซส์เริ่มต้นของเขาจะเป็นห้อง one bedroom ไซส์ 30.25 ตารางเมตรราคาจะเริ่มต้นที่ 1.79 ล้านบาทครับ
สำหรับโครงการสุดท้ายในวันนี้นะครับกับโครงการ New Connect Condo ดอนเมือง
ครับผม
ด้านหลังของเราตรงนี้นะครับเราขยับกันมาอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วซึ่งโครงการนี้เขาสามารถไปเชื่อมต่อออกถนนพหลโยธินได้ด้วยนะครับแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยก็คือจะอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วน
ครับ วิภาวดีรังสิต ครับ
ประมาณ700 เมตรเท่านั้นครับส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะอิงได้ถึง2สถานีนะครับก็จะมีสถานีแยกคปอ.ที่เป็นสายสีเขียวนะครับมีระยะทางประมาณ2กิโลกว่าๆกับอีกอันหนึงก็คือจะเป็นสายสีแดงซึ่งทางโครงการเขาจะมีรถรับส่งให้ด้วยอันนี้สะดวกดีผมว่าตัวโครงการนะครับเขาจะเป็นโครงการที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่
ครับ ครับ
แบ่งออกเป็น5ตึกทุกคนโดยจะเป็นคอนโด high-rise นะครับ14ชั้นเนี่ย4ตึกแล้วก็
ครับ
low-rise 8ชั้นอีก1ตึกนะครับรวมทั้งหมด 1,176 ยูนิตนะครับ
ครับ
มีส่วนกลางกระจายอยู่ทุกตึกเลยแล้วก็มีสระว่ายน้ำมาให้ถึง2สระครับ
ครับ
ส่วนห้องอาศัยของที่นี่เขาจะขายในรูปแบบ fully furnished นะครับตึกสร้างเสร็จแล้วก็คือเหมือนเดิมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะฮะกับราคาเริ่มต้นปัจจุบันอยู่ที่
ครับ
1.89 ล้านบาทนะครับสำหรับห้องไซส์เกือบๆ21 ตารางเมตรครับ
และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือ7คอนโดที่วันนี้พวกเรา2คนพาไปดูกันมานะฮะที่เป็นคอนโดราคาไม่เกิน2ล้านใกล้กับ
ครับ
BTS คปอ.แล้วก็คูคตนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนด้วยนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะ
คูคต
recap สั้นๆนิดนึงว่าวันนี้ที่เราไปดูมา7คอนโดเนี่ยมันจะมีเรื่องของ จุดเด่นที่แตกต่างกัน
ครับ
ก็เลยแยกออกมาเป็นแบบเรื่องๆได้สักประมาณ5เรื่องเรื่องแรกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคอนโดที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเดินไปใช้งานรถไฟฟ้าง่ายๆเป็นระยะเดินใกล้ๆผมว่ามีอยู่ 3 โครงการด้วยกันก็คือแก๊งของ
มีระยะเดิน ครับ
Noble Development ที่ชื่อว่า New Core New Cost แล้วก็ New Coast คูคตนะครับ3โครงการนี้เดินใกล้หมดเลย
จริง
อะไรก็รู้สึกว่าไม่ได้ไกลมากแบบลงมาไปเป็นเข้าบ้านได้เลย
ไกลสุดก็100 กว่าเมตร
100กว่าเมตรนะถ้าใครเนี่ย
นะครับ
concern เรื่องของระยะเดิน3โครงการนี้ก็จะเหมาะมากๆส่วนถัดมาเรื่องที่2นะฮะก็สำหรับคนที่อยากจะได้ที่จอดรถเยอะที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันพื้นที่จอดรถของคอนโดก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก
ครับ ครับ
30 ถึง 40 50% นะครับแต่ว่าวันนี้เราเจออยู่โครงการหนึ่งที่จอดรถเยอะมากจนแบบเซอร์ไพรส์ก็คือเพลินเพลินคอนโดลำลูกกาคูคตนะโครงการนี้ได้ที่จอดรถมากถึง 70% นะคือแบบเซอร์ไพรส์มากๆคือที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะกับตัวเลขนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะต้อง
ครับ
trade off กันไปคือเขาไม่ได้มี facility ให้ใช้งานนั่นเองนะครับ
ครับผม
ส่วนเรื่องที่3นะจะเป็นโครงการที่เหมาะสมกับคนอยากได้ facility ค่อนข้างเยอะหน่อย
ครับ
แล้วเราก็ดูกันว่าน่าจะเป็นโครงการ New Connect Condo ดอนเมืองนะครับจริงๆแล้วตัว New ที่เป็น Low Rise ก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็น high-rise ทำให้สามารถจัดสรรพื้นที่แนวตั้งได้ค่อนข้างหลากหลายมากกว่า
รับวิวมุมสูงด้วย
สามารถ ใช้ส่วนกลางก็รับวิวมุมสูงได้ด้วยนะฮะแต่ว่าโครงการนี้ถือว่ามีส่วนกลางค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าใครต้องการจะอยู่คอนโดที่มีส่วนกลางหลากหลายและเยอะเนี่ยโครงการนี้ก็จะเหมาะครับ
ครับ ใช่ครับ ส่วนของผมขอพูดถึงเรื่องของกลุ่มคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว อันนี้น่าสนใจเพราะว่าบางโครงการที่เราไปวันนี้ก็จะมีทั้งติดถนนใหญ่แล้วก็ถนนซอย
ครับ
นะครับซึ่งโครงการที่เหมาะกับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็จะแยกออกมาในซอยหน่อยนะครับอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะครับแล้วก็มีจำนวนยูนิตน้อยมีอยู่ 2โครงการก็คือโครงการลามูคอนโดลำลูกกาคลอง2อันนี้น้อยที่สุดเลยมีแค่71ยูนิตนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ถึง100นะฮะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือเพลินเพลินนะครับเพลินเพลินนี่ก็มี77ยูนิตก็น้อยเช่นกันนะครับผมแต่ว่าก็ด้วยระยะทางแล้วก็
น้อยมาก ใช่ ครับผม
location ที่เขาอาจจะต้องเข้าไปในซอยหน่อยนะฮะอะไรกันมา
ใช่แต่ว่าผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ว่าอยากจะอยู่กับสังคมที่เพื่อนบ้านไม่ได้เยอะมากไม่พลุกพล่านวุ่นวายก็มีเหมือนกันก็เลยมาเป็นสรุปข้อนี้เนาะ
ใช่ครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะสำหรับใครที่เป็นสายเลี้ยงสัตว์ pet friendly นะฮะมีอยู่1คอนโดเหมือนกันในเทปนี้นะครับที่เขาเป็น
ครับผม
pet friendly ก็คือโครงการการพหลโยธิน56นั่นเองครับโครงการนี้สามารถเลี้ยงสัตว์ในคอนโดได้นะครับใครที่เป็นสายเลี้ยงสัตว์ก็ลองมาดูโครงการนี้กันดูนะครับ
ครับผม ใช่ อ่ะ
และสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราอยากให้เราพาไปดูคอนโดที่ไหน
อืม อืม ใช่
ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้หรือว่าอยากจะแบ่งปันไอเดียอะไรเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe ให้พวกเราทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ปั้นเนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ